เปิดชีวิตของเจนนิเฟอร์ คิ้มเคยไม่มีแม้ที่นอนค่ะ เป็นนักร้องสาวอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเสียงดีจริงๆแล้วค่ะ ระดับคุณภาพอยู่แล้วสำหรับเจนนิเฟอร์ คิ้ม เคยอยู่ในจุดที่เกือบไม่มีบ้านมาก่อนถูกยึดไปก่อนเจ้าตัวเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น มีชีวิตที่สุขสบายและเดินหน้าต่อค่ะ ตอนนั้นเป็นนักร้องคิดถึงเธอทุกทีเลยนะที่อยู่คนเดียว แต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่พี่ชอตจัดให้เลย พร้อมกับยกมือไหว้พี่ชอตที่จัดคอนเสิร์ตให้จากนั้นเองจึงเริ่มมี ก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านก็โดนยึด คอนโดก็โดนเช่า คุยกับโก้ มิสเตอร์เซ็กแมน พี่จะทำยังไงดี คือเขาเอาที่ตัวเองมีให้เลยนะ เจ็ดแสน เอาบ้านวางมาให้เรา เขาเนี่ยพลังกายพลังใจให้จริงๆ ดีกว่าสามีอีก เลยได้บ้านหลังนี้มา ฝันสูงสุดคืออยากได้สามีรวย แต่ไม่ได้ไง ส่วนบ้านเจ็ดล้านเองตกแต่งอีกราคา พอๆกับค่าบ้านขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเราจนมีวันนี้นะ เรื่องความรักหลายคนไม่เคยรู้ จดทะเบียนสมรสกับหนุ่มคนหนึ่ง บ้านเขารวย เรื่องผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว เขาเนี่ยลูกคนรวย ลูกคนสุดท้อง อายุน้อยกว่าเราด้วย เอาใจเราที่สุดตั้งแต่มีผู้ชายมา ก็เปลี่ยนรถหรู มารับให้เราทุกอย่าง พอไปเรียนเมืองนอกกลัวแม่จับแยกก็เลยจดทะเบียน พอมาเจอกันอีกเดือนสองเดือนก็เลิกลากันเลย โดยการเลิกลาทุกครั้งไม่ได้โยนให้แต่ผู้ชายนะ เพราะเราเองก็ไม่เบา ทุกการจบความสัมพันธ์มันก็มีเหตุผลเสมอ พร้อมเปิดปัจจุบันนี้เธอเองทั้งโสดสวยและรวยมากค่ะ ใช้ชีวิตสบายๆจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ